แล้วเรียบร้อยนะครับ ตัว รูปถังด้านบนเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนจากหน่วยที่เป็นลิตรเป็นกิโลกรัมแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นเราให้เราเข้าไปที่รูปเฟืองตรงมุมขวาบนครับ ตรงนี้ ครับ มันจะเขียนว่าการตั้งค่า เข้าไป แล้วกดไปที่ฟังก์ชันที่สอง เครื่องกระจายครับ กดเลื่อนลงมาด้านล่าง จะเห็นว่าตอนนี้กิโลกรัม มันจะไม่ได้เป็นศูนย์กิโลกรัมครับ เพราะว่าตัวน้ำหนักถังหว่านกับน้ำหนักถังฉีดเนี่ยมันไม่เท่ากัน ครับ ให้เราไปทำการสอบเทียบตัวถังหว่านซะก่อน เลื่อนมาด้านล่างสุดครับ มันจะมีการกระจายการสอบเทียบระบบกดเข้าไป อ่ะ มันจะมีหัวข้อให้เรา calibrate ทั้งหมดสามหัวข้อครับ ด้านบนก็คือ calibrate ตัวถังเปล่า กด calibrate ไปเลยครับ อ่ะ แล้วก็รอให้มันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค เรียบร้อยครับ กดตกลง อ่ะ ต่อไปจะเป็นตัวปรับเทียบเซ็นเซอร์แรงดันฮอลนะครับ ก็จะเป็นตัวมอเตอร์ของตัวถังหว่านครับ กด calibrate เลย อ่ะ เรียบร้อยครับ อ่ะ ต่อไปอันสุดท้ายจะเป็นการปรับเทียบเซ็นเซอร์วัดน้ำหนักนะครับ อันนี้ ตัวถังหว่านของเราจะต้องไม่มีวัสดุอยู่ด้านในนะครับ เริ่มต้น ตกลงเรียบร้อยครับ อ่ะ ตอนนี้ตัวกิโลก็จะเป็นศูนย์กิโลกรัมเรียบร้อยแล้ว